ครับผม ต้นนี้สองฮังเลยครับ ต้องรอก่อนครับผม รอให้ใส่น้ำก่อนช่วงนี้หนาว ฮังหนึ่ง เห็นว่าคุณฮังหนึ่งครับ สองฮังครับผม หัวหน้าเป็นแบนครับ เอาได้ครับผม สองฮังรุ่นเดียวกันเลยครับ หนึ่งฮัง สองฮัง ต้นไฮครับผม บ่สูงมาก ซอยประมาณ 20 แต่รอให้ผึ้งใส่น้ำก่อนครับ เมื่อกี้เอามาก็ฟอ ขึ้นไปตอนนี้บ่ได้หยังแน่นอนครับ เพราะผึ้งแก่แน่นอนครับ เบิ่งแล้ว หนาเปอะเลย กัดค้อนขาวโพลนเลยครับ รอก่อน รอก่อน โอ้ ขึ้นมาแล้วครับ ข้างบนนี่ หัวน้ำฟอครับผม โอ้ ว่าแล้วจ้ะ โอ้ หัวน้ำบักใหญ่เลยครับ น่าจะสองขวดได้อยู่ดอก มันเต็ม โอ้ เบิ่งวิวครับ โอ้ หมากไฮครับผม ความงาม ลูกเต็มเลยครับ เมื่อกี้ตีถ้อย นกบินออกฮือเลยครับ ขอตัดครับผม โอ้ย พอเห็นแล้วครับ ขอตัด ขอตัด เอาลูกอ่อนไปกระทั่งก่อนครับ เอาลูกอ่อนครับผม ช่วงนี้ ผมว่ามีน้ำก็ขอลูกอ่อนครับ โอ้ ใส่มือแล้วครับ โอ้ แบ่งสองชิ้นครับผม โอ้ ไล่ให้ลงไปอยู่ต่ำๆ อยู่สูงๆ ก็บ่มีน้ำอยู่ครับ บ่แม่นยาม เวลาบ่ได้ครับ เดี๋ยวครบสิเบิดก่อน หาหญ้าแห้งยากครับผม หนึ่งชิ้นครับ อีก ชิ้นครับผม น้ำบ่มีน้ำบ่มี เอาตัวอ่อน วางไว้นี่ก่อนครับ วางไว้นี่ก่อนข้างนึง ไปครับไปเบิ่งอีกข้างนึง คุณครับ โอ้ข้างคุณเสียงไหน ข้างนี้น้ำยังเหลือครับผม นี่อยู่ก่อนครับผมในรอบสองรอบสามแล้วครับ ตัดครับผม ส่วนสองห้าง ขอตัดก่อนครับ มาอยู่ก้อนเก่าครับผม ผมสัตว์ประสาทต้องขออภัยเด้อพี่น้อง ร่มกับแห้งครับ น้ำพ่อเรือครับลังหั่ง ไหลลงครับผม โอ้ วางไว้ก่อนครับ หาหม่องว่างก่อน ต่อตัดน้ำครับผม บ่ซ้อนน้ำเบิด หัวมีน้ำบนรามค้อน คือสอนก่อนครับ บ่ถุง แดดดีครับมื้อนี้มื้ออื่นพายุเข้าเนี่ยเห็นเขาว่า วันที่ 7เจ้าว่า เขาหลายมือเลยครับ อย่าเด้อครับ คิดเอื้อนคิดเอื้อน โอ้ ปลายจริงครับผมพี่น้อง อันที่สองนี่ปลายจริง โอ้ เบาแว้ง เหลือกับแบนนึงนี่แหละครับ ครับ ดูดเบิด พอกันซาไป ว่าเอากระยานพายุตีห้างขาดครับผมถึงเขาบอกร่มสีแห้ง เกาะแตงห้างก่อนครับ แตงห้างใส่สูงครับผม สีย้อนลง เพราะว่าต้องถอนพ้อยครับ พกไปเบิดแล้วครับพี่น้อง ขาลงนี่ระบมแท้ข่อย เมื่อวานว่าสิบ่เอาแล้วครับ มื้อนี้ ก็เลยวัดว่าโอ้ยันพายุเข้าครับผม ยันห้างขาดอยู่ปลายงาพร้อม ถึงเอาตัวอ่อนครับ ตัวอ่อนแล้วตัวแก้ว เก็บมีดก่อนครับ ไปครับผม หุ่นห้างเทิง มาเล่นผมอยู่ครับ ครับพี่น้อง ย้อนลงครับ อยากย้อนลง มาได้หลายทบไปก่อนครับ สองห้างหนัก เครื่องดุด้วยครับ อ๋อเครื่องพายุนี่ อย่าประมาทเด้อ ใส่ห้างแรกไปครับ สองห้างสองห้าง เอาละ บ่ได้เอายากมากมายครับ ยากห้างที่สองแหละ ย้อนเลยครับ ครับเมื่อวานนี่ผมเอาถ้อยมาบ่พอหรอกครับเมื่อวานเลยบ่ได้คิดว่าสิเอา เมื่อวานน่ะคิดถ้อยมา10ตัวนึงครับ ไปครับผมลงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณครับ ครับพี่น้อง รับครบเรียบร้อยแล้วครับโอ้ขอหลบแดดก่อน รถเขาว่าอะไรครับผม คนขอหลบแดดอยู่กระท่อมก่อน ฮ้อน เก็บของแล้วครับอยู่รถ โอ้ ฮ้อนแห้งครับผม ห่วยมีแตนวะเลยหมดไปจนสี่สิบห้า โอ้ เหนียวเบิดครับผมอย่าง เรื่องที่แล้วครับต้นในอันนี้ตีถ้อย ต้นให้ ตารางออกอยู่ครับ ใส่ล่างแฟบล่างยังก็ออก พูนครับต้น พูน ตีถ้อยเพราะว่าบ่เหมือนบ่เมื่อยตอนซอถอนถ้อยอีหลีครับ ถอนถ้อยเขา หายใจไม่ค่อยออกอยู่แล้ว พอตีถ้อยนี่คันเขาอาจเบิ่งสังเกตอาการผึ้งครับผม ถ้าผึ้งมันบ่ทันได้ย้อนบ่ทันได้หยังเขากับบ่ต้องใส่หน้ากาก ถ้าเป็นไปได้อย่าประมาทครับผมใส่ขึ้นไปเลย ใส่ถ้อยประมาณ22หน่วยครับผมหมู่บ้านคำนวณว่า20แต่ว่าเอาอีหลีก็22หน่วยครับ ผมตี3เหยียบครับผม3เหยียบแบบสุดๆแล้วครับเก่ง ยืดๆหน่อยจักหน่อย บ่ได้ตีที่ครับ ประมาณ70เส้นได้แหละ แล้วจะช่วงไฟช่วงมั่นครับผม โอ้ยเบิ่งครับมือ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม